โรคมะเร็ง คุณหมอครับ เป็นไปไม่ได้อะ น้องสาวของผมเขาจะเป็นโรคมะเร็งได้ยังไงอะ ปกติเขาเป็นคนร่าเริง ชอบ ชอบหัวเราะมากเลยนะครับ คุณหมอ คุณหมอช่วยเช็คดูดีอีกรอบหนึ่งนะครับ
คุณคะ คุณใจเย็นๆก่อนนะคะ ทางโรงพยาบาลของเราเนี่ย ตรวจไม่ผิดแน่นอนค่ะ แล้วตอนนี้ น้องสาวของคุณ เขามีเวลาอยู่ได้อีกไม่นานแล้วนะคะ เรื่องนี้คุณต้องทำใจไว้ด้วยนะ
นั้น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ น้องไม่ต้องคิดมากนะครับ ต่อให้พี่จะต้องใช้เงินมากแค่ไหนก็ตาม พี่จะต้องหาวิธีมารักษาน้องให้หายดีได้แน่นอน น้องไม่ต้องกังวลนะ ยังมีพี่ชายคนนี้อยู่
พี่ฟีฟ่าคะ พี่ไม่ต้องมาปลอบใจหนูหรอก อาการป่วยของหนู หนูรู้ตัวเองดี หนูไม่รักษาแล้วนะคะ พี่ฟีฟ่า เรากลับบ้านเรากันเถอะค่ะ
นั่นแต่ว่า
เอาหน้า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เรากลับบ้านกันเถอะนะคะพี่ฟีฟ่า
นั่น
พี่ฟีฟ่าคะ
นั่น นี่น้องหิวแล้วใช่ไหม น้องอยากกินอะไรเนี่ยบอกพี่ได้เลยนะเดี๋ยวพี่ไปทำให้กิน
พี่ฟีฟ่าคะ พี่ไม่ต้องไปทำหรอกค่ะ หนูไม่หิว หนูก็แค่อยากจะออกไปข้างนอกนะคะ
นี่ น้องอยากไปที่ไหนเหรอให้พี่ไปส่งไหม
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ หนูไปคนเดียวได้ พี่ฟีฟ่า พี่วางใจเถอะนะคะ หนูไม่มีทางคิดสั้นแบบนั้นแน่นอน ตอนนี้ หนูก็เหลือเวลาอีกไม่นานแล้ว หนูก็แค่ อยากจะจัดการเรื่องบางเรื่องให้มันเรียบร้อยก่อนนะคะ
อืม งั้นก็ได้ ดูแลตัวเองด้วยนะ
ฮัลโหลครับนัน
ฮัลโหลค่ะตั้ง เราออกมาเจอกันได้ไหมคะ ที่เดิมนะ
นี่คุณรีบร้อนเรียกให้ผมออกไปหาเนี่ยคุณมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
เดี๋ยวถ้าคุณออกมา เดี๋ยวคุณก็รู้เองแหละค่ะ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมจะรีบไปเลยนะครับ
ค่ะ แล้วเจอกันนะคะ
ครับ นั่น คุณเรียกผมออกมาเนี่ยมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ
ตั้ง เราเลิกกันเถอะ
แหมพูดซะจริงจังเลยนะครับเนี่ยทำเอาซะผมเกือบเชื่อเลยอะ
ฉันไม่ได้ล้อเล่น
นั่น
ตั้ง ความจริงแล้วเนี่ย ฉันไม่ได้รักคุณมาตั้งนานแล้ว จบกันแค่นี้เถอะ แล้วตอนเนี้ยฉันกำลังจะไปต่างประเทศ ต่อจากนี้ไปเราก็คงไม่ได้เจอหน้ากันอีก
นั่น คุณอย่าล้อเล่นแบบนี้สิครับ ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็รักกันดีไม่ใช่หรอ เอ๊ะหรือว่าคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่าคุณบอกผมมาสิ เราจะได้ช่วยกันแก้ปัญหาไง คุณอย่าทำแบบนี้เลยนะนะ
ตั้ง ทำไมคนถึงได้น่าเบื่อน่ารำคาญแบบนี้เนี่ย ไม่รักก็คือไม่รักแล้วไง คุณดูสภาพของคุณสิคุณไม่มีอะไรเลยสักอย่าง คุณไม่สามารถให้ฉันมีชีวิตที่ดีได้หรอกนะ วันนี้ที่ฉันเรียกคุณออกมา ฉันก็แค่อยากจะเคลียร์ปัญหาเรื่องนี้ให้จบก็แค่นั้นเอง แล้วต่อจากนี้ไป รบกวนคุณอย่ามายุ่งวุ่นวายกับชีวิตของฉันอีก
นั่น ผมไม่คิดเลยนะว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้อะ
ใช่ ฉันก็เป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้ว คุณเองก็รีบลืมฉันได้ละ
นั่น ทำไมคุณต้องทำกับผมแบบนี้ด้วย สวัสดีครับ มาหาใครเหรอครับ
คุณชื่อตั้งใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วนี่คุณเป็นใครเหรอครับ
ผมเป็นพี่ชายของนันครับ จดหมายพวกนี้ ผมเจอในห้องนอนน้องสาวของผม ผมคิดว่า เขาคงอยากจะมอบให้คุณนะครับ
นี่ หมายความว่าไงเหรอครับ แล้ว นันเขาล่ะครับ
เมื่อครึ่งปีที่แล้ว น้องสาวของผมเขาป่วยเป็นโรคมะเร็ง ตอนนี้เขาเสียชีวิตไปแล้วครับ ก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเนี่ย เขาเขียนจดหมายไว้ตั้งเยอะแยะ แต่ยังไม่เคยส่งออกไปเลยสักฉบับ ผมมาคิดดูแล้วเนี่ย ผมคิดว่าผมเอามาให้คุณดีกว่า คุณก็ ลองเปิดอ่านดูนะครับ ผมขอตัวก่อนนะ
คุณครับ คุณ
ตั้งคะ นี่เป็นจดหมายฉบับที่10ที่ฉันเขียนให้คุณ วันนี้เป็นวันที่ 9 กันยายน ปี 2022 ฉันไม่รู้ว่า คุณจะมีโอกาสได้อ่านจดหมายที่ฉันเขียนให้คุณไหม แต่มันก็ไม่สำคัญหรอกนะคะ ขอแค่คุณมีความสุข และก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แค่นั้นก็พอแล้ว วันนี้เป็นวันที่ 20 ที่เราสองคนได้เลิกกันไป ฉันคิดถึงคุณมากเลยนะคะ วันนั้น ที่ฉันต้องพูดแบบนั้นกับคุณไป ฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนั้นหรอกนะคะ แต่ แต่ว่า ฉันไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆ ฉันเกลียดตัวเอง ที่ฉันมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรง ฉันกลัวว่า ฉันจะทำให้คุณต้องลำบาก ชีวิตของฉัน สิ่งที่ฉันเสียใจมากที่สุดก็คือ ฉันไม่มีโอกาสได้ใส่ชุดเจ้าสาว และไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าสาวของคุณ ช่วงเวลาตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ที่ฉันได้อยู่กับคุณ ฉันรู้สึกมีความสุขมากเลยนะคะ แต่ว่า ต่อจากนี้ไป ฉันก็คงไม่มีโอกาสได้อยู่กับคุณอีกต่อไปแล้ว คุณเอง ก็ต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ ถ้าเกิดชาติหน้ามีจริง เราค่อยมาเจอกันใหม่นะคะ ลาก่อน
นั้น ทำไมคุณถึงได้โง่แบบนี้ ทำไมช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตคุณ คุณถึงไปอยู่กับผม นั้น ผมรักคุณ ผมรักคุณนะนัน